จริงๆอาตมาเชื่อเลยเพราะลาดูลักษณะร่างกายท่านนะ ได้ส่วนหมดเลย จริงๆ โอ้โหท่านชอบออกกำลังกายคือเห็นพระอาจารย์ ระดับหนึ่งเลยพระอาจารย์ชอบออกกำลังกายท่านเอาท่านส่วนตัวแล้วเราก็เห็นในห้องน้ำมั่งนี่ตรงลานตรงกรมที่เกิงเวีย คุยกับพระเสร็จแล้วพระก็ไปกันหมดแล้วท่านยังกระโดดเลยกระโดดขึ้นกระโดดลง จริงๆกระโดดแบบกระโดดขึ้นกระโดดลงแบบสูงๆอ่ะ ดังพุบพับพุบพับชีวันอยู่ที่ตัวนั่นน่ะ พาไปกราบท่านน่ะบอกว่าพี่มาบอกว่าอีกองก็พูดว่าเป็นห่วงพระอาจารย์แต่เกิดเรื่องใหม่ๆพระอาจารย์บอกไม่ต้องเป็นห่วงผมเชื่อว่าธรรมย่อมรักษาผู้ผู้ธรรมธรรมย่อมคุ้มครองผู้ผู้ธรรม เขามาหลงร่างกายเน่าของผมพวกเนี้ยมันต้องเน่าหนอ ต้องเน่าหนอร่างกายมันต้องเน่าเขามาหลงร่างกายเน่าท่านก็ไม่บอกว่าใครมาหลงคงจะเป็นพวกผู้หญิงเนี่ยเพราะท่านรูปงามไงพระพระเนี่ยจ้องมองท่านไม่กระพริบตาเหมือนกันเวลาเจอท่านนะ พระอาจารย์เนี่ยมันมีพลังมากนะพระอาจารย์งามรูปงาม พระยังหลงแล้วเยอะโยมเยอะเหลือแล้วโยมผู้หญิงอะ แล้วตอนนั้นสี่สิบกว่า